สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้ง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ แผง 410 วัตต์ 3 แผงของยี่ห้อแฮนดูโร แล้วก็ปั๊ม submerse 1,100 วัตต์นะครับ แรงครึ่งนะครับ แต่ใช้แผงแค่ 3 แผงนะครับ แผงขนาด 410 วัตต์ 3 แผง หย่อนลงไป 7 ท่อนนะครับ PVC 7 ท่อนประมาณ 28 เมตร ตอนนี้แสงแดดน้อยมากนะครับ เพราะฝนตก แต่น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำยังไหลอยู่ มีโวลต์ขึ้นอยู่ เนี่ยครับยังทำงานอยู่นะครับ ได้ 262 วัตต์ แต่ว่าโวลต์เขา104 วัตต์เนี่ย mono half cell ครับ อย่างน้อยๆ ปั๊มก็ทำงานอยู่ครับ มีปั๊มทำงานอยู่เติมสระครับ ตอนนี้เจ้าของสวนเขา ส่งไปเติมสระครับ โน่นนะครับสระอยู่ทางนู้นนะครับ เป็นสวนนะครับผสมผสานครับ มีนาข้าวด้วยครับ แต่นี้เป็นที่สูงนะครับจำเป็นจะต้องมีน้ำเติม 3 แผง 410 วัตต์ mono half cell ยี่ห้อแฮนดูโรนะครับ ยี่ห้อเดียวกับปั๊มเลย